สวัสดีค่ะ พบกับแพลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพลจะพาทุกท่านมาชมบ้านส่วนตัวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ เดี๋ยวแพลจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ว่าบ้านหลังนี้ใช้พื้นไม้ของอะไรนะคะ ที่ให้ความรู้สึกทั้งอบอุ่นแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือบริเวณโถงห้องนั่งเล่นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เลือกใช้ไม้พื้น AEF ของทางวัสดุนิยมค่ะ โดยติดตั้งสี Blossom Oak ค่ะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ homey มากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่แพรจะไปบอกคุณสมบัติเด่นของไม้พื้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะมาให้ทุกท่านดูค่ะว่าไม้พื้นตัวนี้นะคะ มีองค์ประกอบอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวแพลจะมาเล่าองค์ประกอบของไม้พื้น AEF ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นข้างบนค่ะ โดยชั้นล่างสุดของไม้พื้น AEF รุ่นนี้นะคะ เป็นชั้นปรับสมดุลของโครงสร้างค่ะ ก็คือโฟมนั่นเองที่ช่วยรองรับกันกระแทก แล้วก็เวลาเดินให้ความรู้สึกนุ่มเท้าค่ะ ชั้นถัดมานะคะเป็น SPC ค่ะ Stone Plastic Composite นะคะ ตัวนี้เป็นชั้นที่ผสมทั้งหินแล้วก็พลาสติกเข้าไปค่ะ เพิ่มความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ลดการยืดหดขยายค่ะ ชั้นต่อมานะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่ก็คือไม้จริงค่ะ โดยทุกแผ่นจะแรนดอมไม่มีแผ่นไหนที่ซ้ำกันเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ ถัดมานะคะก็จะเคลือบรองพื้นพิเศษถึง 7 ชั้นเลยค่ะ และเคลือบสีสำเร็จรูปพิเศษถึง 2 ชั้น เป็นไงล่ะคะ องค์ประกอบของไม้พื้น AEF รุ่นนี้ต้องมีติดบ้านแล้วนะคะ และที่แพลวนั่งอยู่นี้นะคะ ก็คือขั้นบันไดค่ะ ที่เชื่อมตั้งแต่ห้องครัวไปจนถึงห้องนั่งเล่นค่ะ เห็นไหมคะว่าไม้พื้น AEF ของเราเนี่ยสามารถ create ได้ตามใจเจ้าของบ้านเลยค่ะ นอกจากบริเวณโถงห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ เจ้าของบ้านยังติดไม้พื้น AEF ที่ห้องของเล่นเด็กๆด้วยค่ะ เพราะว่าไม้พื้น AEF ของทางวัสดุนิยมนี้นะคะ ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ ปลอดภัยทั้งกับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ โดยคุณสมบัติเด่นของไม้พื้น AEF รุ่นนี้นะคะ มีระบบคลิกล็อก 5G ติดตั้งง่าย แข็งแรง ทนความร้อน ทนน้ำ และก็กันความชื้นค่ะ
ผิวสัมผัสไม้จริง กันรอยขีดข่วน
การยืดหดขยายน้อยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม้พื้นรุ่นนี้ไม่ลามไฟค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจไม้พื้น AEF ของทางวัสดุนิยม สามารถสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดแคตตาล็อกได้ฟรีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ AEF ของทางวัสดุนิยมมีให้เลือกถึง 5 สีเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพลต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าแพลจะพาไปชมสินค้าอะไรของทางวัสดุนิยม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แพลด้วยนะคะ